เป็นนายหน้าขายประกันรถทำงานยากไหม คำตอบคือไม่ยากค่ะ ทำงานง่ายมากเลย เพราะว่าเราจะมีฝ่ายขายคอยดูแลเราค่ะ เราจะมีกลุ่มเช็คเบี้ยแจ้งงานนะคะ โดยมีน้องฝ่ายขายดูแลเราแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วมีโค้ชนะคะ เป็นพี่เลี้ยงให้นะคะ โค้ชชุลีจะเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลงานให้กับเพื่อนๆนายหน้าใหม่นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์นะคะ ทางทีมโค้ชและก็น้องฝ่ายขายจะคอยแนะนำวิธีการทำงานให้เราแบบ step by step นะคะ เราไม่ต้องเดินทางไปไหนค่ะ สามารถทำงานผ่านไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ ก็สามารถทำงานได้นะคะ และวิธีการเรียนรู้งานของเรานะคะ ก็เรียนรู้งานผ่านคลิปวิดีโอที่โค้ชชุลีจะจัดส่งให้นะคะ และเรียนรู้ผ่านห้องประชุมนะคะ เราจะมีห้องประชุมเรียนงานนะคะของนายหน้าประกันภัยมือใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Zoom หรือระบบ ไลน์ Conference นะคะ สามารถเลือกเข้าเรียนรู้ได้ตามความสะดวกตามความถนัดเลยนะคะ เราไม่ได้บังคับนะคะ แต่เราสามารถจัดสรรเวลาเข้าเรียนได้นะคะ ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ค่ะ ถ้าสนใจอยากเป็นนายหน้านะคะ ก็สามารถทักหาโค้ชชุลีได้เลยค่ะ